สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับรัสเซียไม่สนทรัมป์นะครับ “เล่นกับไฟ” ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเริ่มแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดนะครับหลังรัสเซียโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วง ยังไม่มีท่าทีนะครับวี่แวว คุยตกลงเจรจาสันติภาพกันตามที่ทรัมป์นะครับออกมาคุยโว ว่าเขาได้พูดคุยอย่างสร้างสรรค์นะครับกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์นะครับปูตินของทางรัสเซีย แล้วก็ทางปูตินนะครับก็ออกมาให้ข่าวนะว่ามีการพูดคุยตรงนะครับระหว่างเขาเนี่ยกับทรัมป์ที่เป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะครับถึงในเรื่องของการพูดคุยเจรจาสันติภาพนะครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่เห็นนะเงื่อนไขการพูดคุยสันติภาพใดๆนะครับมีความคืบหน้า แต่ทำไมนะครับรัสเซียเนี่ยถึงยังโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วง เหตุนะครับก็เพราะว่าทางยูเครนเองนะครับ มีการส่งโดรนเข้ามาโจมตีรัสเซีย และกรุงมอสโกนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับเรียกว่าไม่รามือเช่นเดียวกัน แต่ปากนะครับของทางยูเครนเนี่ยนะก็บอกเรียกร้องนะก็ให้มีการหยุดยิงทันทีนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะ ตามที่เซเลนสกี้ออกมานะกระพือข่าวต่างๆ ว่าทางปูตินเนี่ยนะครับไม่ยอมหยุดสงครามนะครับไม่ยอมหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นเอง พร้อมๆกับท่าทีของสี่ชาติตัวตึงทางตะวันตกนะครับคืออังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับแล้วก็โปแลนด์นะที่คอยยุแย่ยูเครนอยู่ แล้วก็พร้อมสนับสนุนนะครับยูเครนในการยืนหยัดนะครับแข็งขืน ที่จะไม่ยอมรับเงื่อนไข นะครับเส้นแดงของทางรัสเซียนะครับ คือ รัสเซียเนี่ยต้องการยูเครนนะครับ นะต้องยอมสละดินแดนที่ถูกรัสเซียผนวกไปแล้ว และยูเครนนะครับก็ต้องวางความเป็นกลางนะครับไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นะไม่สมัครเข้าเป็นสมาชิกนะครับขององค์การเนโต ทั้งหมดนี้นะครับจึงเป็นที่มานะครับของการ “เล่นกับไฟ” ของปูตินนะครับ และรัสเซีย ก็เมินนะครับไม่สนทรัมป์นะในการออกมา แสดงความเกรี้ยวกราดนะครับ นะก็ด่าไปทางปูตินนะครับว่าบ้าไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่าหน้างานของจริงนั้นนะครับมันซีเรียสนะมันจริงจังและสำคัญกว่าแค่คำพูดนะครับสร้างข่าว แล้วก็ภาพลักษณ์นะครับของทรัมป์ไปวันๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าเรื่องจริงนะกับเรื่องที่คุยเนี่ย มันแตกต่างนะครับหน้างานเนี่ยดูเหมือนว่าเซเลนสกี้เนี่ยจริงๆก็ยังไม่ยอมนั่นเองนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ